สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมงแมนเช่นเคย ก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับ ลูคัสสายโหดไม่ใช่นะครับ ผู้เก่งกาจนะครับ เหมือนเป็นนักเลงนะครับเอาขวดเบียร์ฟาดเขานะครับ ก็ผมเอา แมซูเปอร์เลียวนาร์ดห้าดาวอัพให้มาแล้วนะครับ ทีหนึ่ง ก็จะได้ค่าพลังประมาณนี้นะครับ พลังโจมตีกาย สองพัน นะครับ ก็พลังป้องกันกายไม่ต้องไปสนใจมันครับ พลังชีวิตก็น้อยนะครับ มันอยู่แนวหลังนะครับ แต่ไฮไลท์ของตัวนี้นะครับ ผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาใช้กันเยอะตอนเป็น super master นะครับ ทั้งสามดาวและสี่ดาวเลย เน้นอัตราการติดคีนะครับ ต้อง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เราจะมารีวิวให้ดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกขอไปรีวิวที่ อ่ะ สเตลักเนี่ยแหละ อันอื่นผมสู้ไม่ได้นะครับ กากอยู่นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดเหมือนเดิมเลย ก็ ไอคลิปที่แล้วก็ถ่ายเมื่อคืนนี้นะครับ รอบนี้ก็เลยมาถ่ายวันนี้แทน ตอนเช้าผมก็จะไปโรงเรียนละ อืม ร้อยสามห้าแล้วกัน ผ่านไหมเนี่ย แมวแมว เออ นี่ เราจะเล่นต้องผ่านนานไปเลย เอาเพื่อนมาช่วยด้วยนะครับ เผื่อไม่ผ่าน เผื่อพลาดใดๆ คิดว่าฟังผิดนะครับ ลูคัสผมต้องเอาไว้ฝั่งซ้ายมือของผมเองนะครับ ปล่อยตัวแทงไปก่อน สกิล อืม เน้นใส่เยอะนะครับ ลูคัสนี่ ไม่น่าสู้ได้ อ้าว คนส่งมาช่วยนะครับ นี่ก็ฉลุยดีครับ สบายนะครับ มีคนส่งตัวมาช่วยเนี่ย สตัน เอาขวดปลาตอดๆไปนะครับ ก็เวลาผมมีไม่มากนะครับ ก็ขออภัยด้วยละกัน รอบนี้ผมเพิ่มขนาดหน้าจอในการอัดแล้วนะครับ ก็น่าจะเห็นชัดขึ้นนะครับ ภาพน่าจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า สบายนะครับ เดี๋ยวเราสะสมกองทัพก่อนนะครับ สตันนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับไอตัวนี้ ไอตัวกุญแจพาลูกมาด้วยทำแปะอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตายแล้วนะครับ ไนท์ช็อต เกิดอาการคันตาเล็กน้อยขออภัยครับ อืม เป็นกองทัพเลยนะครับ ถ้าเป็น super master นี่จะดีกว่านี้นะครับ มัน โหลดเร็วนะครับ อันนี้ยังช้าอยู่นะครับ เราเน้น skill มันครับ เพราะมันโจมตีธรรมดาไม่แรงนะครับ แล้วก็เน้นความเยอะของมันด้วย ลูคัสลูคัส ถ้ามันอยู่กองน่าจะดีมากนะ เพราะมันวิ่งไวนะครับ อืม อืม โห คราวนี้ผมจะไม่ปล่อยตัวแทงแล้ว ดูดิ มันจะทำอะไรมาได้ไหม คิดที่ข้ออย่างเดียวเลยครับ สังเกตดู นี่นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณหกพันนะครับ อืมฮึ รีบชนะสิ นี่นะครับ ติดป้อมแล้วนะครับ โอ้ย อันนี้ผมก็รีวิวสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ เกียร์ก็ไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ จะกากอยู่เลยนะครับตัวนี้ ยิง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  เมื่อไหร่จะหมดมา เราเห็นภาพกันแล้วนะครับ เอาเพื่อนมาช่วยเลยนะครับ จะได้ไวๆนะครับ เค เอ็ม อ้าว ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ กระลอก เอ้ย กวางตีทีเดียว เละเลยนะครับป้อม เออ เร็วขึ้น คลาก เล่นทั้งทีต้องเล่นให้ผ่านด่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ตัวนี้นะครับ ผมว่า ผู้เล่นมือใหม่ก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับ มันก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ดีตรงอัตราการติด critical นะครับ ตั้ง ตั้งตั้งยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแรงโจมตี critical สามร้อยนะครับ ยอดนะครับ ดู story ของมันนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ skill มัน พลังโจมตีคูณสี่ร้อยห้าสิบตีถึงแปดพันนะครับ แต่มันน้อยนะครับ พลังโจมตี ก็ เอาเก็บไว้เล่นๆก็ได้นะครับ เน้นความเท่ไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ ครับผม อยู่ไหน